สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Grand Theft Auto San Andreas นะครับนี่ นี่ก็เป็น part ที่สี่นะครับ อันนี้เราก็ จะไป ทำ ทำอะไรวะ แล้ว part นี้เราก็จะไปสนามบินสุวรรณภูมิกันอีกรอบนึงนะครับ ดีฟ ชนแม่งชนแม่ง สนามบินอยู่ตรงไหนวะ คุณผู้ชมครับผมหาสนามบินไม่เจอครับ แล้วไง สนามบินอยู่ไหน โอ้โหผมรู้แล้วครับว่าภารกิจของเราคืออะไร ภารกิจของเราคือการฆ่าคนให้ครบหนึ่งร้อยคน โดยใช้ปืนไม่ใช้รถนะครับรถเหยียบมันจะไม่แฟร์ ใช้ปืนอะไรก็ได้ครับ หนึ่งนัดเท่ากับหนึ่งคนนะครับ เราจะไป headshot กันดีกว่า เย่ ผมว่าเปลี่ยนภารกิจเถอะครับ เป็นกลายเป็นชนคนยี่สิบครั้งแล้วกันครับ มาจัดมาอย่างเงี้ย หนึ่ง สองสาม นี่นี่นี่สี่ห้า หก เจ็ดละมึงแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสองอีกรอบสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดอีกรอบเมื่อกี้ห้าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแถม ภารกิจของเราวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ การชนคนให้เอ้ยชนคนให้ครบยี่สิบครั้งนะครับไม่ใช่ยี่สิบคนครับ แล้วภารกิจวันนี้เราก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับแต่ คลิปนี้มันจะน้อยไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมกลัวอัพนานครับ เอาเท่านี้แหละ เอาเป็นว่า เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วเว้ย